ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot underscore mint ห้าหกเก้า กันนะคะ วันนี้เนอะเรามาในหัวข้อของ pickacard ค่ะ เรามีสัญลักษณ์ให้เลือกทั้งหมดสองกองนะคะทุกคน อันนี้กองที่หนึ่งค่ะ เป็นรูปขนนกอันนี้เนาะ ต่อไปอันที่สองค่ะ เป็นรูปผีเสื้ออันนี้ค่ะ เลือกนะคะทุกคนในหัวข้อที่ว่า ผู้ดูแลของคุณนะ อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกขนนกอันนี้นะ กองที่หนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่า ผู้ดูแลของคุณอยากบอกอะไรคุณนะ ใบแรกค่ะ Eight of Swords ค่ะทุกคน ขอให้คุณมีความมั่นใจเนาะในการที่คุณจะเอาชนะอุปสรรคหรือว่าสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงนี้ หรือว่าช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มีโครงการจะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ สามารถทำได้นะคะทุกคน ในเรื่องของทางออนไลน์ก็ดีค่ะ เนาะ ต่อไปนะคะ ข้อความจากผู้ดูแลคุณนะ ช่วงนี้อยากให้คุณสู้ๆนะคะทุกคน ไม่ว่าเรื่องอะไรจะเข้ามาก็แล้วแต่ แต่ว่าจริงๆแล้วอะคนที่มาเลือกกองที่หนึ่ง คุณเป็นคนที่ใจสู้อยู่แล้วเนาะ มีความมุ่งมั่นสูง ถ้าเกิดว่าคุณจะทำอะไรแล้วเนี่ย คุณจะต้องทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าไม่สำเร็จอะไรเงี้ยค่ะ คุณจะไม่เลิกเนาะ ต่อไปหนึ่งไม้นะ มันจะมีการเริ่มต้นอะไรอย่างแน่นอนนะ สำหรับคนที่มาเลือกกองแรกนะคะทุกคน หนึ่งไม้นะ การงานใหม่ๆ ความรักใหม่ๆนะทุกคน ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางด้านการงานนะคะ คิดว่าการงานคุณจะมีการบุกเบิกทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันต้องใช้แรงกายแรงใจค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะ มาค่ะ ต่อไปคุณเหมือนคุณจะมีความลังเลนะนะคะ ทุกคนในการตัดสินใจในครั้งนี้เนาะ อาจจะด้วยสภาวะอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเกิดความลังเล เกิดความไม่แน่ใจนะ แต่ว่าผู้ดูแลคุณอยากให้คุณมั่นใจนะทุกคน จะมีคนให้ความช่วยเหลือคุณค่ะ นะ จะมีคนให้ความช่วยเหลือคุณอย่างแน่นอน โดยเฉพาะในด้านของการเงินนะคะ จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณนะ ใต้สำรับค่ะ คุณได้ Queen of Wands ค่ะ อาจจะเป็นหัวหน้างานคุณที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีอำนาจมากกว่าคุณอะไรเงี้ยค่ะ เข้ามาช่วยเหลือคุณเนาะ โอเค สำหรับคนที่มาเลือกกองแรกนะคะ แม่หมอขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนที่เลือกอันที่สองค่ะ เป็นรูปผีเสื้ออันนี้นะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ข้อความจากผู้ดูแลคุณนะคะ ข้อความจากผู้ดูแลคุณ คนที่มาเลือกกองที่สอง Eight of Cups ค่ะ มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณในช่วงนี้เนาะ คุณอาจจะได้รับของขวัญชิ้นใหญ่หรือว่าคุณอาจจะได้รับความรู้สึกดีๆอะไรในช่วงนี้ ถ้าเกิดว่าใครที่โสดอยู่ช่วงนี้คุณอาจจะได้เจอรักแรกพบของคุณนะ เจอในสถานที่จริงๆตัวเป็นๆนะทุกคน อาจจะไม่ใช่ทางออนไลน์นะ ต่อไปค่ะ Temperance ค่ะทุกคน มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ การเงิน การงานนะคะ มีสิทธิ์ที่มันจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ Two of Wands ค่ะ คุณจะมีการวางแผน คุณจะมีการเดินทางอะไรสักอย่าง ถ้าเกิดว่าใครที่อยากที่จะเดินทางหรือว่าเปลี่ยนที่อยู่อาศัย ช่วงนี้คุณมีโอกาสมีดวงได้เปลี่ยนได้โยกย้ายที่อยู่อาศัยด้วยนะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากเดินทางไปไหนคุณสามารถเดินทางไปได้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเปลี่ยนที่ทำงาน เปลี่ยนที่เรียน เปลี่ยนสาขาที่เรียนไปเรียนที่แบบที่คุณรู้สึกชอบอะค่ะทุกคน สิบถ้วยค่ะ ความสุขคุณจะเข้ามาเร็วๆนี้เนาะ ทั้งในด้านของ อืม เกี่ยวกับคนในครอบครัวคุณนะคะ ครอบครัวคุณจะแฮปปี้มากขึ้น มีความสุขมากขึ้น คุณอาจจะได้มีเวลาไปเดินทางกับครอบครัวนะคะ เดินทางหรือว่าไปแบบ เนี่ยค่ะทุกคน มัน มันจะมีการวางแผนทำอะไรบางอย่างที่มันจะเป็นการบุกเบิกนะทุกคน มันจะเป็นการบุกเบิกอะไรบางอย่างโดยเฉพาะทางด้านการงาน บางทีการที่คุณจะย้ายบ้านหรือว่าย้ายที่อยู่ย้ายที่เรียนอาจจะเป็นเพื่ออนาคตที่ดีของคุณก็ได้นะ อืม เพราะคุณคิดไว้แล้วแหละ คนกองที่สองคุณคนที่วางแผนที่ที่ดีนะคะ แต่สำหรับคุณได้แปดเหรียญนะ ก็คือว่าคุณเป็นคนที่เวลาคุณทำอะไรแล้วเนี่ย คุณจะมีความจดจ่อกับสิ่งสิ่งนั้นค่อนข้างมาก คุณจะมีการวางแผนที่ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณจะทำอะไรแล้วเนี่ย คุณจะอยู่กับมันได้ทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของ อืม สุขภาพนิดนึงนะทุกคน ในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมอะไรเงี้ยนะ อาการปวดหลัง อาการปวดไหล่ปวดคอนะคะ ทุกคน ให้แบบยืดเส้นยืดสายบ้างระหว่างทำงานจะดีมากๆเลยนะทุกคน โอเคนะคะ สำหรับคนที่มาดูคลิปนี้นะคะ แม่หมอขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สำหรับท่านใดนะที่สนใจดูดวงส่วนตัว สามารถทักมาได้ค่ะที่เพจ ไอ จี tarot underscore mint ห้าหกเก้า ได้เลยนะคะ และสำหรับท่านใดเนอะที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แม่หมอฝากกดเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะ คลิปนี้ลาไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ